Bangkok
โอ๊ย คนโน้นก็มีปัญหา คนนั้นก็มีปัญหา งานเนี้ยที่สยาม Discovery ใครๆก็มีปัญหากันทุกคนค่ะ
มีบ้างค่ะ เวลาเครียดๆ
ก็ปัญหาของตัวเองก็ได้มีการแก้ตลอด
หนุ่มๆช่วยไม่ได้มั้งคะรักษาเองค่ะ
คือผมว่าจริงๆก็มีปัญหามาโดยตลอด แต่ว่าเราวิจัยว่า ปัญหาที่เป็นหลักๆที่เราพบนะครับ ก็มีอยู่ไม่กี่ประการนะอย่างยกตัวอย่างเช่นปัญหาสิว ปัญหาหมองคล้ำรอยดำผิวหน้านะครับ ปัญหาริ้วรอย แล้วก็ในแต่ละปัญหาเนี่ยการดูแลเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับสภาพของผิว ดังนั้น Aesta Derma เนี่ยก็เป็นตัวที่จำเพาะในการที่จะดูแลในแต่ละแต่ละบุคคลแต่ละผิวครับผม
อ๋อ นึกว่าปัญหาอะไร ที่แท้ก็ปัญหาเรื่องผิวๆ ที่กลายเป็นเรื่องจิ๋วสำหรับงานเนี้ย เพราะราชเทวีคลินิกเขารวมเหล่าคนมีปัญหามาเจอกันในงาน Aesta Derma Seven Skin Wonder เจ็ดสิ่งมหัศจรรย์พิทักษ์ผิวนั่นเองค่ะ แต่ดูจากผืนหน้าของแม่นางทั้งเจ็ดที่เชิญมาเป็นแขกบนเวทีแล้วเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ ว่าหน้างามๆอย่างเงี้ยชียังมีปัญหากันอีก โดยเฉพาะหน้าของหญิงแอร์ราชนิกูลสาวท่านนี้
ก็เป็นสิวปกติเหมือนคนทั่วไปค่ะ จะเป็นพวกแบบว่ามีผื่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเป็นสิวสิววัยรุ่นนะคะ แต่งเนื้อสาวปัจจุบันก็ยังแตกอยู่นะคะ เพราะว่ายังมีสิวอยู่
แหมเนื้อสาวก็แตกดังเปรี้ยเปรี้ยขนาดนี้แล้วทำไมเนาะหนุ่มๆยังไม่ได้ยินกันสักที ปล่อยให้หญิงแอร์ของเดียนเนื้อแห้งอยู่นานแล้วนะคะเนี่ย หันมาสแกนแผ่นหน้าของสาวรุ่นอ้อๆกันดูบ้างค่ะ ว่าไฮโซนามสกุลดังอย่างเงี้ย แผ่นหน้าชีจะมีปัญหาอะไรบ้าง
มีบ้างค่ะ เวลาเครียดๆอย่างเงี้ยค่ะ เวลาจะสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีขึ้นมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นผดๆเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีบ้างค่ะ ต้องมีกันบ้างเป็นสิว นานๆทีก็ต้องขึ้นกันทีบ้างขึ้นแต่เท่าไหร่ไม่ได้จำความอะค่ะพี่ <laughs> ริ้วรอยยังค่ะยังไม่มีค่ะ
อุ๊ย ดูสิคะคุณผู้ชม นี่ขนาดบอกว่าหน้ามีปัญหา แต่ด้านยังสแกนหาไม่เจอสักแห่งหืมแผ่นหน้าไฮโซเนี่ยเขาเสียกันอย่างนี้นี่เอง จากแผ่นหน้าสาวรุ่นอ้อมาเจาะที่แผ่นหน้าสาวรุ่น เอออ้อมากหน่อยละกัน อย่างคุณพี่คนนี้ที่ชี้ทั้งฟันธงทั้ง confirm เรื่องบาทาไม่พึงประสงค์ทั้งมวลค่ะ
เท้ากาก็ไม่มีค่ะ <laughs> นะคะ เพราะว่าถ้าเราดูแลแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเท้ากา เท้าเป็ด หรือว่าแผนที่อียิปต์รับรองไม่มีแน่นอน
ก็แน่สิคะ เป็นถึงระดับตัวแม่แห่งแพนบิวตี้แคร์ทั้งที คืนปล่อยให้ร่องรอยอารยธรรมใดๆโผล่มาบนผนังหน้าแล้วก็เสียฟอร์มแย่ แต่มีหนึ่งสาวที่ย ยอมจำนนต่อหลักฐานเรื่องของผนังหน้า ก็มาดามหน่องบอสใหญ่แห่งบรอดคาสต์นี่เองค่ะ
รอยเท้ากา ค่ะก็เป็นริ้วรอยก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะคะก็ก็มีอยู่ค่ะ <laughs> มันจะลบออกไหมคะคงมันจะต้องให้อะไรนะคะ product ที่มันอะไรทิ่มแทงเลยลึกๆหมายความว่าทะลุทะลวงเข้าไปในการดูแลผิวพรรณ
ตายตายคุณพี่คะ product ที่จะทิ่มแทงทะลุทะลวงได้ขนาดเนี้ย มีอยู่วิธีเดียวละค่ะ มีดหมอไง แต่ถ้าใครไม่อยากเจ็บตัว เดนมีวิธีรักษารอยริ้วที่ไม่เจ็บ แถมจี๊ดจ๊าดจับใจของราชนิกุลหนุ่มใหญ่ท่านนี้
ข้างหลังเป็นบอดี้การ์ดนะครับ เป็นฝรั่งเป็นทหารที่มาจากอิรัก คือคนนี้ นะฮะ แล้วคนนี้ก็เป็นแข่งซูเปอร์คาร์ชนะ ที่หนึ่งของเอเชีย คนนี้เป็น Mister Double Man ของปีนี้คุณไทย ก็ให้เกียรติมาเป็นเพื่อนนะครับ ก็ต้องมีอย่างนี้ด้วยเพราะว่ามันทำให้ทุกอย่างดูดี แล้วก็มีสีมีสันหน่อยสำหรับงานนะครับ ซึ่งมาช่วยมากครับเพราะว่ายิ่งอยู่ใกล้คนที่มีอายุน้อยๆ แล้วก็หน้าตาหล่อๆอย่างพวกเขานี่เราก็ต้องกระตือรือร้นตัวเอง เพื่อจะเดินไปกับพวกเขาฮะ
โอ้ my god วิธีฮีโร่ค่ะ ใช้บอดี้การ์ดหนุ่มๆ คอยคุ้มกันฝูงกา ไม่ให้บินมาเกาะผนังหน้านี่เอง เลิศ
Bangkok.